ช่วงวันหยุดยาวอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้างเอ่ย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกต่างจังหวัดนะคะ เพราะรู้สึกเหนื่อยกับการขับรถ ก็เลยพาแม่เที่ยวแถวๆบ้านค่ะตะกี้นะคะ ติดตามข่าวสารมาบอกว่าถนนพระราม2เนี่ยค่ะกำลังติดหนักเลย
คะ
แล้วก็แวบมาทางลัดค่ะทางสวนส้มก็ยังหนีไม่พ้นค่ะรถติดยาวมากๆแต่ซอยบางปลาจนถึงบ้านเกาะเลยค่ะ
ตั้ง
ก็ไม่เจอคาเฟ่หนึ่งนะคะ แถวบ้านเกาะที่เดินทางไปบ้านแพ้วนะคะ
และ
ก็จะผ่านร้านนี้ประจำแต่ก็ยังไม่เคยแวะ เดิมทีนะคะร้านนี้เป็นร้านเกาเหลาเนื้อตุ๋นแล้วก็อาหารตามสั่งอันนี้ปรับปรุงใหม่นะคะ
ค่ะ
เป็นทานโล่งเลยมีที่จอดรถเพียบไหนไม่เคยมาแล้วก็ไม่ไกลบ้านด้วยลองแวะสักหน่อยนะคะไอเรามันสายคาเฟ่นะคะ
เลย
สายคอนเทนต์อยู่แล้ว ที่ไหนถ่ายรูปได้สวยๆก็ไม่เคยพลาดค่ะ โอ้โห in trend มากเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ใกล้ฮาโลวีนนะคะ แล้วก็ต่อด้วยลอยกระทงเมนูที่ร้านนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีหลากว่าจะเป็นกาแฟโกโก้นมอิตาเลียนโซดานะคะ
ลา
น้ำมะพร้าวปั่นทีรามิสุคุกกี้กล้วยหอมชีสสั่งทีรามิสุสตรอเบอรี่ละ
เค้ก ชิ้น
85 บาทหน้าตาน่าทานมากค่ะ มีดอกไม้ประดับด้วย แน่นอนค่ะก่อนกินนะคะ แม่ก็นั่งเฝ้าไปก่อนค่ะ ต้องถ่ายรูปให้ครบก่อนค่ะเวลาเราก็ไล่ดูมุมต่างๆนะคะ
ค่ะ
ที่ทางร้านจัดให้นะคะไหนน่ารักน่ารักเราก็ถ่ายๆเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ
มุม
มาถึงเมนูน้ำนะคะ ฝนสั่งเป็นเมนูชาพีชนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวนมสดปั่นนะคะพีชนะคะ
ค่ะ
มีเนื้อผลไม้ด้วยนะคะ ตกแต่งแก้วสวยงามค่ะส่วนเมนูน้ำมะพร้าวนะคะ
ค่ะ
น่าจะเป็นเมนูแนะนำของทางร้าน โอเคค่ะนางแบบของเราพร้อมแล้วนะคะประจำที่เลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้นัดกันมาใช้ชุดสีแดงกันทั้งคู่เลยเขาเริ่มแต่งหน้าเป็นแล้วค่ะ
มี
เหมือนนิ่งๆนะคะ แต่จะเป็นงานทุกอย่างเลยคุณแม่ของเราจะแต่งหน้าเขียนคิ้วแล้วนะคะ
เริ่ม
บอกให้ถ่ายรูปให้นะคะ กดประมาณ 20 รูป โอ้โห เป็นงานมาก เราเลือกใช้2รูปค่ะ <laughs> โอเค ถ่ายรูปน่าจะครบทุกมุมแล้วนะคะ เวลากินได้แล้วนะคะ ตอนนี้ แน่นอนค่ะ กินนะก็ไม่ปล่อยโทรศัพท์ถ่ายตอนกินอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศของร้านทั้งหมดนะคะ ช่วงที่ฝนกำลังมาก็คือคนกำลังทยอยเข้ามาเลย อ๋อ ที่นี่นะคะเขาขึ้นชื่อเรื่องอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นด้วยนะคะ ถ้าดูรีวิวต่างๆเพื่อนๆก็คงจะได้เห็นบ้างนะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็เพื่อนๆผ่านมาทางสมุทรสาครนะคะเพื่อนอยากหาที่กินข้าวนะคะ
เพื่อน
แล้วก็คาเฟ่ด้วยที่นี่ก็รวมทั้ง2อย่างเลยค่ะ อยากให้ลองแวะดูนะคะ เพื่อนๆก็จะได้คอนเทนต์ฮาโลวีนนอกจากจะได้รูปสวยๆแล้วนะคะ แล้วก็อิ่มอร่อยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ